Yeah. <laughs> I know. But that's why I've not been down, because like I said, that with the wheel bearing cost me 370, and then the starter one and it cost me 400.
โอ้ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง homeless พามาดู ข้างนอกนะ ตัวนี้เป็น Revolutions 3 ปอนด์ 99 2 ปอนด์ 99 Jaw dropping low price we got you ก็ไม่รู้จะ มีลูกค้าหรือเปล่า เดี๋ยวครับ แอบส่องแอบส่องแอบส่อง ก็ไม่มีคน ไม่มีนะ ร้านสวยแต่ไม่มีคนก็ เจ๊งนะครับ มันอาจจะเป็นหัวค่ำอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูผับ เอ้ย ไปดูคาสิโน เนาะคาสิโนตอนนี้เป็นไอ้ไนท์คลับเขาอาจจะมาคนก็จะมาดึกๆ ตัวนี้เป็นโบลิ่ง เราจะไม่เข้าเพราะว่าเราจะไปดูคาสิโน ตัวนี้ Subway ตัวนี้เป็น เปิดแล้ว Fish and Chips The Flying เป็นร้าน Fish and Chips อาหารยอดนิยมของ คนอังกฤษ อาหารของอังกฤษที่เป็น ที่นิยมคือ เป็นเคอรี่นะครับ แต่อาหาร traditional เป็นมันจะเป็น Fish and Chips อาหารต้นตำรับเขาอะ ตัวนี้เป็น รูปปั้น รถเมล์ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อน ประเทศไทยต้องมีบ่อน เพราะว่า <laughs> ถ้าไม่มีบ่อนน่ะ มันก็ อะไรนะ มีแต่บ่อนออนไลน์น่ะ เว็บออนไลน์ ประเทศไทยต้องมีบ่อน เปิดบ่อนไปเลย ถ้านายกทวิตเตอร์อยากมีชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยอ่ะ ก็คือต้องทำบ่อน เก็บภาษีเยอะๆ คือถ้าเราทำบ่อนทำบ่อนเสรีออนไลน์อ่ะ เราจะสามารถเก็บภาษีแบบแพงๆได้ เพราะว่ายังไงทุกคนก็อยากเล่นอยู่แล้วนะ อะไรเนี่ย เขาเรียก Blackpool Tower มันเป็น Tower ต้องทำบ่อน อย่าให้คนไทย <coughs> นี่เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีร้านเล่น อะไรกันหมดอ่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมีคือมีเด็กโรงเรียนปิดเทอมเขาเรียกไอ้ Easter Spring Break Spring Break เขาเรียก Spring Break เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เขามาลงทุนลงอะไรกันอะ แล้วประเทศไทยทำอะไร ปั่นจักรยาน <laughs> ประกันทำอะไร ปั่นจักรยานอะ เดี๋ยวจะพาไปดูวัน เดี๋ยว ใกล้ถึงแล้ว ฝนก็ตกเว้ย ต้องดูบ่อนให้ได้ก่อนกลับบ้าน ถ้าเขาไม่ให้เข้าก็เราคงไม่ได้ดูด้วยกันนะ เขาเรียกว่าบ่อน บ่อนการพนัน พาไปดูบ่อนพนันเสียผู้เสียคนมาเยอะกันแล้ว พูดอะไรของมันวะ พูดอะไรของมัน ช่างแม่งมันเถอะ เอานึกว่ามันถาม เนี่ย ยังไม่ถึงหรอกบ่อนนะ แต่ให้ดูก่อน เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ไม่ต้องเข้าใจ The Blackpool Tower Dingon ไอ้คนที่แบกไว้นะเจอกันบ่อยอะที่ยิมอะแต่มันไม่ทักไอ้ส้น เออ น่ะเขาเรียก The Blackpool Tower Dungon น่ากลัว เป็น เหมือนประมาณผีสิงมั้งเนี่ย เนาะ บ้านผีสิง เออน่าจะเป็นบ้านผีสิง ช่างแม่งมันเถอะพาไปดูบ่อนแล้ว เดินยิ้มอะไรของมันเว้ย ฮะ
I'll fill you in.
อ้าว อ้าวนึกว่าคุยด้วย บ้านผีสิงบ้านผีสิงเดี๋ยวพาไปดูบ่อนพาไปดูบ่อน สับสนอลหม่านไปหมดแล้ว นึกว่ามีคนคุยด้วย เดี๋ยวไปดูไอ้ดูบ่อนว่าเขาจะให้เข้าไหมจะไปลองเล่นการพนันดู ที่อังกฤษก็ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงเกือบจะครึ่งแล้วแหละ อุ้ย ทำถนนใหม่เหรอเนี่ย อู้ ว้าว ถนนใหม่ มิวเซียม ว้าว มิวเซียม ต้องมาดูแล้วต้องมาดูแล้ว โอ้ ว้าว ผมมี museum แล้วเว้ย โอ้ ว้าว คือไอ้ตึกนี้อะแต่ก่อนอะเป็นผับ เดี๋ยวดูนะดูนะดู ว้าว โอ้ยหนาวที่เห็นสั่นๆเนี่ยมันหนาว ว้าว แบล็กพูลมี museum แล้ว